อีกยังไม่ได้
ครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาที่อำเภอแม่อายนะครับ มาดูเคสที่ เราพ่น fertoplus ไปนะครับ เกี่ยวกับเพี้ยนะครับ เพี้ยที่ติดกับเขาเรียกเพี้ยขาวใช่ไหมพ่อครับ
เพี้ยขาว
เพี้ยขาวเนี่ยครับมันจะอยู่กับต้น ของมะนาวนะครับ
มะนาว
ซึ่ง เราพ่นไปครับปรากฏว่าที่เป็นเพี้ยเนี่ยมันฝ่อไปใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ไป
ครับคือมันไม่มีตัวแล้วนะครับ ตัวนี้ปรากฏว่ามันไม่มีตัวของตัวเพี้ยอยู่ใช่ไหมครับพ่อ
แล้วมันมายืดตัวไปได้
ครับผม พ่นไปกี่วันครับพ่อถึงจะรู้ว่ามันมาดูแล้วมันไม่มีเพี้ยครับผม
ประมาณสัก15 วัน
15 วันเนาะก็คือพ่อมาดูนะครับ แล้วพ่นครั้งเดียวเองใช่ไหมครับ
15 พ่นครั้งเดียว
นี่คือผล ของการพ่น fertoplus ไปนะครับ ซึ่งตอนนั้นเพี้ยขาวเนี่ยเยอะมากครับ
มีเยอะ
แล้วปรากฏว่าตอนนี้ที่เราเห็นอยู่นี่คือมันฝ่อไปแล้วครับ มันฝ่อไปแล้วแล้วมันแห้งนะครับ
หมดไปแล้ว
คือจะไม่มีตัวเพี้ยแล้วครับก็คือศัตรูพืชเนี่ยได้ย้ายออกไปนะครับ
หมดไป
ได้ย้ายออกไปจากจุดนี้นะครับจากต้นของมะนาวนะครับ
แต่ลัง เป่า
ถือว่า เป็นที่น่าพอใจนะครับ เป็นไงพ่อครับพอใจไหมครับ
ที่มันหายไปก็คือนี่ตัวนี้นี่มันหายไปแล้วเนี่ย
ครับ หายไปแล้วเห็นไหมครับ
นี่หายไปแล้วเนี่ย
ตัวนี้คือมันฝ่อมันหายไปนะครับทำให้ เพี้ยขาวตรงนี้หายไปนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับคือมันไปช่วยเปลี่ยนกลิ่นของพืชนะครับพ่อ แล้วทำให้เพี้ยหรือศัตรูพืชนะครับไม่อยู่กับต้
โรยเนี่ย
นพืชที่เราพ่น fertoplus ไปนะครับ พ่อ พอใจกับผลงานตรงนี้ไหมครับ
พอใจ
ครับพอใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้พ่อก็ได้ซื้อมา1กล่องนะครับ ที่จะเอาไปพ่นกับ ต้นไม้นะครับ หลายๆอย่างเนาะพ่อปลูกอะไรบ้างครับ
มี ต้น
เขาเรียกอะไรนะครับ กระทกโลกใช่
กระทกลก
กระทกโลกใช่ไหมครับ
มะนาว
เดี๋ยวจะเริ่มพ่นแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตครับผมเป็นคนพ่นเองเนาะรู้สึกว่าเขียวขึ้นนะครับมะนาวนี่เขียวขึ้นนะครับ สังเกต เขียวขึ้นอย่างได้ชัดเลยนะครับ
อันนี้มันคุลก
ครับผมครับ
ทุกลก
ครับผมโอเคครับ ขอบคุณพ่อมากครับผมครับ